สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวอัปเดตเครื่องเขียนนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นของแถมนะ ก็โปรโมชั่นของแถมนะคะ ถ้าซื้อเครื่องเขียนนะคะ ครบ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป หนึ่งร้อย บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ จะได้ของแถมเป็นตรงนี้นะคะ เป็นปากการาคาด้ามละ สิบ บาทนะคะ จะแถมไปให้ฟรีเลยนะคะ หนึ่งแท่งนะ อันนี้ทางร้านจะคละไปให้เองนะคะ ก็คือถ้าซื้อครบ หนึ่งร้อย บาทจะได้ปากกา สิบ บาทแถมไปนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้นะคะ ต้องแจ้งด้วยนะคะว่ามาจากคลิปนี้นะคะ หรือว่าแคปภาพที่ดูคลิปนี้ไปก็ได้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะจะหมดสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็คือสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็โปรโมชั่นนี้อันนี้เป็นโปรโมชั่นแบบยาวๆเลยนะคะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ ก็สามารถแคปภาพจากวิดีโอมาสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะมีสีลายให้เลือกนะ ใครนะคะที่ไม่สะดวกทางไลน์ก็ทักมาได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook อันนี้เราเขียนเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ ไอ จี y.squishy ค่ะ อันนี้นะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นตะกร้านี้นะคะ จะเป็นดินสอกับปากกานะคะ เริ่มที่ราคาแรกนะ อันนี้นะคะ จะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้ราคา ห้า บาทนะคะ ก็แบบแรกนะคะ จะเป็นลายแบบกำปัดแบบนี้อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ จะมีเป็นยางลบอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ยางลบอันนี้จะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ห้า ลายให้เลือกนะคะ ก็อันนี้ลบได้นะคะ อันนี้สะดวกมากนะ ราคา ห้า บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแบบปากกา สิบ บาทนะคะ จะมีเป็นปากกาแบบแรกนะคะ เป็นปากกาโซดาผลไม้นะ อันนี้นะคะจะมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ เป็นกระป๋องแบบนี้ อันนี้สวยมากนะคะ ราคาด้ามละ สิบ บาทนะ มีให้เลือกตามนี้นะคะ สามารถระบุได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปากกาชานมไข่มุกนะคะ อันนี้จะมี สาม สีให้เลือกนะคะ แล้วก็เป็นห้อยชานมไข่มุกแบบนี้ สิบ บาทค่ะ ปากกาแบบรูปสัตว์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวสัตว์แบบนี้ หัวแมวนะคะ แล้วก็เป็นหน้าน้องหมี อันนี้ก็จะมีสีสีนะคะ ให้เลือกค่ะ ปากกาหนูแฮมสเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะดุกดิกด้านบนได้นะคะ อันนี้น่ารักมากนะคะ มี สาม แบบ สาม ลายนะคะ ปากกาชานมไข่มุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ เวลาสั่งก็ระบุมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นชานมไข่มุกเหมือนกัน แต่จะเป็นรสช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ อันนี้มีสีสีให้เลือกนะคะ มีลายทั้งหน้าหลังแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปหลอดอันนี้ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ราคา สิบ บาทค่ะ ปากกาไม้ยูนิคอร์นนะคะ อันนี้สีสวยมาก ด้ามจะเป็นสีพาสเทลนะคะ แล้วก็ลายด้านบนเป็นลายไม้ยูนิคอร์นนะคะ มีทั้งหมดสี่สีค่ะ ปากกาดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะมี สาม สีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจดอกไม้แบบนี้ สามารถเอาออกมาห้อยอย่างอื่นได้นะคะ ปากกาหัวไม้ยูนิคอร์นค่ะ อันนี้ด้ามก็เป็นสีพาสเทลเหมือนกันนะ ปากกาโคนนะคะ เป็นโคนไอติมกระต่ายนะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถเอามาห้อยอย่างอื่นได้เหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนพวงกุญแจแบบนี้ ราคา สิบ บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปากกาไฟฉายนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถเป็นขลุ่ยได้ด้วยนะคะ อันนี้สามารถเป่าได้จริงเลยนะคะ มีแบบรูตามจริงเลย ส่วนด้านบนก็จะเป็นไฟฉายนะคะ นี่สามารถเปิดค้างได้นะคะ แบบนี้เลย อันนี้นะคะก็มีสีสีให้เลือก อันนี้น่ารักมากนะคะ เป็นแบบปากกาไฟฉายนะคะ ราคาด้ามละ สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปากกาผลไม้นะคะ ก็นี้ราคาด้ามละ สิบ บาท ตรงด้ามนี้จะเป็นสีใสนะคะ แล้วก็จะเป็นลายผลไม้ตามนี้ อันนี้น่ารักเหมือนกัน เป็นแบบตัวๆนะคะ สิบ บาทค่ะ ปากกาคู่นะคะ ปากกาคู่อันนี้ราคาคู่ละ ยี่สิบ นะคะ นี่ก็จะสามารถเสียบติดคู่กันแบบนี้ได้นะคะ ไว้ใช้คู่ได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นปากกาน้ำปั่นนะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ปากกาอันนี้นะ เขียนดีมากๆนะคะ เขียนชัดแล้วก็เขียนลื่นนะคะ ราคาด้ามละ ยี่สิบ นะ มีสองสีค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปากกาคู่เหมือนกันนะคะ จะเสียบติดกันอยู่ตรงปลายแบบนี้ ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นลายกลมๆแบบนี้ อันนี้คู่ละ ยี่สิบ นะคะ ก็ตกแท่งละ สิบ บาทนะ ปากกากาแล็กซี่นะคะ จะมี สาม ลายด้านบนให้เลือกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ แล้วมีกากเพชรสีกาแล็กซี่นะคะ กลิ้งไปมาได้สวยมากนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นปากกาด้ามใหญ่เลยนะคะ สีกาแล็กซี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดินสอกดนะคะ ดินสอกดหมดเลยราคา สิบ บาทนะคะ จะมีลายแรกนะคะ เป็นลายเป็ดแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นกลมๆ อันนี้ สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นดินสอกดแบบนี้นะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้จะมีสองลายนะคะ มีลายนี้กับลายนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นปากกา อันนี้เป็นดินสอกดนะคะ แต่ว่าจะเป็นแกน สองจุดศูนย์ นะคะ ก็ตัวเหลานะคะ จะเหลาตรงตูดตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกมาก ราคาอันนี้ก็ สิบ บาทเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นดินสอกดนะ เพิ่มเติมมีลายนี้ด้วยนะคะ มีลายเป็นเสือแบบนี้ด้วย สิบ บาทค่ะ อันนี้เป็นดินสอกด สิบห้า บาทนะคะ เป็นลายมิฟฟี่นะคะ ตรงนี้สามารถเปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็ใส่กระดาษไปได้แบบนี้ค่ะ อันนี้นะเบามากๆนะคะ เป็นดินสอกดที่เบามาก มีสามสีให้เลือกนะคะ น่ารักนะคะ ลายน่ารักมาก ราคา สิบห้า บาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นดินสอเขย่าไส้นะคะ ก็อันนี้สามารถกดก็ได้นะคะ หรือว่าเขย่าไส้แบบนี้ก็ได้นะคะ จะมีไส้แกนออกมานะคะ นี่ก็จะเป็นตัวสปริงเขย่านะคะ ก็จะมีแกนออกมาเนาะ อันนี้นะคะจะมีทั้งหมด ห้า สีให้เลือกนะคะ อันนี้สวยมากๆนะคะ จะเป็นแบบด้ามใสแบบนี้ นี่นะคะ ราคาอันนี้ก็ สิบห้า บาทเท่านั้นนะ ดินสอกดนะคะ อันนี้เป็นแบบกระต่ายมิฟฟี่อีกแบบนะคะ จะเป็นแบบสีมุกๆนะคะ เป็นด้ามมุกสวยมากนะคะ ก็กดแล้วก็ตรงด้ามนะจะมีเป็นเหมือนคูขาให้จับได้สะดวกด้วยนะคะ ราคาอันนี้ก็ สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นดินสอกด ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ตัวนี้จะมี สาม สีนะคะ ตรงด้ามอันนี้นะจะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแบบนี้สวยมากๆนะคะ สีพาสเทลนะ อันนี้เป็นสีฟ้าเข้มนะคะ สีขาวแล้วก็ฟ้าอ่อนนะคะ ยี่สิบ บาทนะ ปากกาซานิโอนะคะ ก็อันนี้จะมี สอง ลายนะคะ เป็นลาย My Melody ด้ามจะเป็นสีสายรุ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายชินนามอนสีฟ้า อันนี้ สิบห้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นเซตระบายสีน้ำนะคะ ก็อันนี้เซตละ สี่สิบห้า บาทนะคะ หนึ่งเซตนะจะได้ทั้งหมด หก แผ่นนะคะ แล้วก็แต่ละแผ่นจะมีสีน้ำนะคะ เป็นแบบแข็งอยู่นะคะ ให้ด้านบนของแผ่น แล้วก็มีพู่กันแถมให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ซื้อไปก็สามารถระบายได้เลยนะคะ มีสีแล้วก็มีพู่กันให้นะคะ หนึ่งเซตได้ถึง หก แผ่นเลยนะ ก็จะเป็นลายเกี่ยวกับสัตว์นะคะ อันนี้ก็ สี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตรงนี้นะ จะเป็นพวกตะกร้านะคะ แล้วก็ที่เก็บต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มที่อันนี้กันก่อนนะคะ จะเป็นตะกร้าเก็บแบบนี้นะคะ อันนี้จะปิดไม่ได้นะคะ เป็นพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่พวกดินสอปากกาหรือว่าไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ เอาไว้ตกแต่งโต๊ะนะคะ ลายแรกนะคะ อันนี้เป็นแบบแรกนะ ราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้ มีลายนี้นะคะ เป็นลายกูเดทามะนะ แล้วก็มีลายตรงนี้นะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายปอมปอมปูลินนะคะ และมีลายชินนามอนสีฟ้านะคะ กับลาย My Melody นะ อันนี้นะคะ แนะนำเลยเอาไว้จัดโต๊ะนะคะ ราคา ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ส่วนอย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบตะกร้านะคะ แบบมีรู แล้วก็อันนี้จะมีหูหิ้วให้ด้วยนะคะ มีลายเดียวนะ เป็นลายชินนามอน อันนี้ใหญ่มากนะคะ จุได้เยอะเลย สามสิบห้า บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นที่เก็บนะคะ แบบมีลิ้นชักนะ ก็จะมีที่ใส่ตรงนี้นะคะ ใส่พวกดินสอปากกาไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ตรงชั้นตรงนี้นะคะ สามชั้นสามารถเลื่อนออกมาได้นะคะ แล้วก็ที่ปิดอันนี้ก็สามารถเลื่อนออกมาได้ด้วยนะคะ นี่นะ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะคะ จุได้เยอะเลยนะคะ ใส่ได้หลายอย่างนะคะ ก็อันนี้นะราคานะคะ ชิ้นละ สามสิบเก้า บาทนะคะ มีหลายลายให้เลือกนะคะ ลายแรกเป็นลายนี้นะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพได้เลยนะ แล้วก็มีลายนี้นะคะ อันนี้เป็นลายลิลักคุมะนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นลายแมวนะคะ สีม่วงใสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นลายลิลักคุมะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ ก็เป็นลายหมีภูค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกระติกน้ำนะคะ ก็อันนี้ราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นหัวของถุงเฉยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นติดกับถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ปิดแบบนี้ อันนี้ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เอาไว้ใส่น้ำนะคะ มีลายแรกนะคะ เป็นลายแมวนะคะ ลายแมวจะมีสองสีนะคะ มีสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายลีลาคุมะ อันนี้จะมีสีเดียวนะคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ลายน่ารักมากๆ เป็นกระติกน้ำนะคะ สามสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นที่เก็บแบบสุดท้ายนะคะ ก็จะเก็บตรงนี้นะคะ เยอะมากนะคะ อันนี้ใหญ่มาก แล้วก็จะมีเป็นลิ้นชักข้างๆแบบนี้ด้วยนะคะ จะสามารถเลื่อนได้ แล้วก็ที่ปิดอันนี้ก็เลื่อนได้เหมือนกันนะคะ สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้หลายชั้นเลย อันนี้นะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ มีลายเดียวนะคะ เป็นลาย My Melody นะ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตพร้อมตะกร้านะคะ อันนี้ราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ จะมีเป็นลาย Hello Kitty นะคะ สีแดง แล้วก็จะมีลายนี้นะคะ ลายกุเดทามะ แล้วก็ลายปอมปอมปุรินนะคะ อันนี้นะคะหนึ่งแพ็คได้เยอะมากนะคะ นี่นะความหนาของกระดาษนะคะ ได้เยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็แถมแบบตะกร้าไปให้ด้วยนะคะ ใช้กระดาษหมดแล้วก็สามารถเก็บตะกร้าไว้ใช้ต่อได้นะคะ คุ้มค่ามากๆ สามสิบเก้า บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตะกร้าตรงนี้นะคะ ก็เริ่มที่ราคาแรกนะคะ เป็นสมุดโน้ตเล่มเล็ก อันนี้ราคาเล่มละสิบ บาทหมดเลยนะคะ จะมีสามลายนะคะ ลายแรกนะเป็นลาย My Melody นะคะ ด้านในนะจะเป็นตกแต่งสีแบบนี้มาให้สวยมากนะคะ อันนี้เป็นลายแรกนะคะ ลายต่อมานะคะจะเป็นลายลีลาคุมะนะคะ กับลาย Hello Kitty นะคะ อันนี้ด้านในจะเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเส้นมาให้แบบนี้นะคะ หน้าปกก็จะเป็นสีใสขุ่นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ราคาเล่มละสิบ บาทนะ เป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กนะคะ อันนี้ก็สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าดินสอได้เลยนะคะ จดการบ้านหรือว่าจดงานเล็กๆน้อยๆได้นะคะ สิบ บาทนะ เป็นไซส์พกพานะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้เล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบกันประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็มีลายเดียวนะคะ เป็นลายคิตตี้สีม่วงนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคา สิบสาม บาทนะคะ จะเป็นเล่มใหญ่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ เป็นกระดาษโน้ตราคานะคะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์จิ๋วนะ อันนี้นะคะได้ สามสิบ แผ่นนะคะ เป็นลายแมว ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ไซส์จิ๋วนะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็ลายลิลักคุมะนะคะ สนใจลายไหนสามารถแคปภาพมาได้เลยนะคะ อันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ได้ สามสิบ แผ่นต่อหนึ่งแพ็คนะคะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ สำหรับตัวนี้นะจะได้ทั้งหมด ห้าสิบ แผ่นนะคะ ก็มีลายแรกนะคะ เป็นลายนี้นะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายชินามอน อันนี้ก็เป็นชินามอนอีกแบบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลาย My Melody นะคะ เป็นลายแมว แล้วก็จะมีเป็นลายลิลักคุมะนะคะ ลายกุเดทามะ อันนี้ก็เป็นลายกุเดทามะเหมือนกัน ลิลักคุมะแบบมีเส้นนะคะ อันนี้ก็มีตามนี้นะคะ เป็นกระดาษโน้ตนะคะ ยี่สิบห้า บาท นี้เป็นแพ็คใหญ่นะคะ ได้ถึง ห้าสิบ แผ่นเลยนะคะ คุ้มมาก แล้วลายน่ารักนะคะ เอาไว้ตกแต่งได้ด้วยนะคะ แนะนำเลยคุ้มมากนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกระดาษโน้ตสองชั้นนะคะ ก็จะมีปากแบบนี้สามารถดึงออกแยกมาได้นะคะ เป็นลายกุเดทามะนะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ ก็เป็นที่คั่นแบบมีเทปกาวมาให้นะคะ ก็คือสามารถติดไปได้เลยไม่ต้องติดกาวนะคะ หนึ่งแพ็คได้หลายลาย แล้วก็แต่ละลายได้หนามากๆนะคะ อันนี้คุ้มใช้ได้นานนะคะ เอาไว้คั่นหนังสือนะคะ หรือว่าแปะหน้าที่สำคัญได้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีหลายลายเลยลายแรกนะคะ เป็นลายนี้ ต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ สนใจอันไหนแคปภาพไปได้เลยนะคะ ราคาเซ็ตละ ยี่สิบห้า บาทนะ ก็จะมีสองลายนี้นะคะ น่ารักมาก ยี่สิบห้า บาทนะ เอาไว้คั่นหนังสือได้นะคะ สมุดโน้ต ยี่สิบห้า บาทนะคะ มีเป็นสมุดโน้ตปกแข็งนะคะ อันนี้ในเล่มนะคะจะมีกระดาษแบบสามแบบนะคะ แล้วก็ถูกคั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลายนี้เป็นปกแข็งนะคะ ยี่สิบห้า บาท ส่วนในนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี้นะจะเป็นแบบไม่มีเส้นนะคะ ก็เป็นตามนี้เลย แล้วก็หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบลายน้อยๆนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่ากันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ ก็จะเป็นลายการ์ตูนนะคะ ด้านในนะจะเป็นสีขาวดำนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีขาวดำแบบลายการ์ตูนมาให้นะคะ ด้านในน่ารักมากนะคะ แล้วก็ลายก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าปกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีหลายลายให้เลือกเลยนะคะ ราคาเล่มละ ยี่สิบห้า บาทนะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายลิลักคุมะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายกุเรทามะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายคิตตี้ค่ะ แล้วก็เป็นลายหมีภูนะคะ อันนี้ก็เป็นคิตตี้อีกแบบ แล้วก็กุเรทามะอีกแบบนะคะ นี่นะแนะนำนะคะ จะเป็นสมุดโน้ตลายการ์ตูนราคาเล่มละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ จะเป็นกระดาษโน้ตหนึ่งร้อยแผ่นอันนี้นะคะ ก็ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแผ่นหนามากนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยแบบแรกค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น Post-it หนึ่งแพ็คได้สามสิบแผ่นนะคะ เป็นลายขนมปังไข่ดาวนะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแบบลายเจ้าหญิง อันนี้เป็น two ways นะคะ สามารถใช้ได้สองแบบ พับได้นะคะ หรือว่าดึงปละออกมาก็ได้นะคะ นี่นะสามารถตัดออกมาได้นะคะ ด้านในก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลย น่ารักนะคะ เป็นกระดาษโน้ตแบบฉีกนะคะ ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้สามารถซื้อคละได้เลยนะ กระดาษโน้ตแพ็คใหญ่นะคะ เป็นแบบแผ่นใหญ่ อันนี้หนึ่งแพ็คนะคะ จะได้ทั้งหมด ห้าสิบ แผ่นนะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ มีลายปอมปอมปูลินนะคะ ลายคิตตี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายคิตตี้อีกแบบนะ สติกเกอร์นะคะ อันนี้ก็หนึ่งแพ็คนะคะ จะได้สองแผ่นตามนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นผิวด้านนะคะ สามารถเขียนไปด้านบนได้ด้วยนะคะ ก็สามารถเอาไว้ตกแต่งหัวข้อได้นะคะ เขียนหัวข้อบนสติกเกอร์แล้วก็แปะไปก็ได้ น่ารักมากนะคะ ตกแต่งงานได้ประมาณนี้นะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ planner นะคะ ก็เริ่มที่แบบแรกนะคะหนึ่งเซตนะคะ จะได้ทั้งหมด สาม ก้อนนะคะ ก้อนแรกนะคะ จะเป็นก้อนที่แบบยาวที่สุดนะคะ เป็น to do list นะคะ ก็จะเป็นกล่องแล้วก็จะมีเส้นมาให้นะคะ เอาไว้ติ๊กว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกระดาษโน้ตโล่งๆนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองทั้งแผ่นเลยนะคะ แล้วก็ก้อนเล็กที่สุดอันนี้นะคะ จะเป็น planner นะคะ ต่อหนึ่งวันนะคะ เขียนวันที่แล้วก็มีนาฬิกาให้วางแผนต่อหนึ่งวันด้วยนะคะ มีวันที่ต่อหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ก็สามารถจะสั่นเองได้นะคะ ว่าจะจดประมาณไหนนะคะ หรือว่าจะเป็น planner รายวันนะคะ หรือว่ารายอาทิตย์ก็ได้เหมือนกันนะคะ เซตละ ห้าสิบเก้า บาท อันนี้คุ้มมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะกระดาษทั้งสามแบบนะคะ จะเป็นแบบ Post-it นะคะ สามารถแปะได้เลยนะ ก็แปะไว้บนโต๊ะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ สะดวกมาก หนึ่งเซตอันนี้ได้สามก้อนนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ห้าสิบเก้า บาทนะ ส่วนแบบต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบรายเดือนเลยนะคะ นี่มีทั้งทุกวันนะคะ แล้วก็มีหลายสัปดาห์ด้วยนะคะหนึ่งแพ็คนะคะ ได้เยอะมาก แล้วก็กระดาษเนื้อดีหนานะคะ มีให้เขียนหัวข้อด้วยนะคะ อันนี้ก็เซ็ตละ ห้าสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นตะกร้านี้นะคะ ก็มีเป็นแบบแรกนะคะ จะเป็นยางลบนะคะ อันนี้ราคาก็ละ ห้า บาทนะคะ อันนี้เป็นมิฟฟี่นะคะ ลบได้ถึง สี่ บี เป็นแบบ soft ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นยางลบขนมเค้กนะคะ หนึ่งเซตนะคะ จะได้ สอง ก้อนจิ๋วนะคะ ก้อนนี้สามารถแบ่งใช้ได้นะคะ ยางลบแบบแบ่งใช้ได้นะ หนึ่งเซตได้ สอง ก้อนเลยนะคะ เป็นลายขนมเค้กนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบแรกนะคะ แบบที่สองจะเป็นแบบนี้ แบบที่สามเป็นแบบนี้นะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพได้เลยนะ ราคาเซตละ ห้า บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นยางลบก้อนใหญ่นะคะ ก็อันนี้ลบได้ถึง สอง บี นะคะ เป็นแบบซอฟต์ด้วยนะคะ ก้อนใหญ่มากนะคะ เป็นสีนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาก้อนละ หก บาทค่ะ อันนี้เป็นยางลบแท่งนะคะ ก้อนนี้ สิบห้า บาทนะคะ จะได้ก้อนใหญ่กับก้อนเล็กนะคะ แล้วก็สามารถเปิดแบ่งได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยจับได้ถนัดมือนะคะ แล้วก็เป็นลายการ์ตูนลายแมวด้วยนะคะ สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นไม้บรรทัดแบบแรกอันนี้ สิบ บาทนะคะ เป็นกูเดทามะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดแข็งนะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์เล็กนะคะ สามารถใส่ในกระเป๋าดินสอได้นะคะ เป็นเหมือนไม้บรรทัดพกพานะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดแบบต่อมาอันนี้นะคะ จะเป็นไม้บรรทัดแบบหนาขึ้นกว่าเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็สามารถใส่ในกระเป๋าดินสอได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ เวลาถอดแพ็กเกจออกมาแล้วนะคะ ตัวกลมๆอันนี้จะวิ่งในรางตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาได้น่ารักมาก อันนี้ สิบสาม บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นไม้บรรทัดแบบใหญ่สุดเลยนะคะ ก็จะวัดได้ถึง ยี่สิบ เซนนะคะ ราคาอันนี้นะคะ ราคา สิบสาม บาทเท่ากันนะคะ เป็นไม้บรรทัดแข็งนะคะ แล้วก็เป็นลายปอมปอมปูลินค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเดียวกับอันนี้นะ แต่ว่าจะเป็นคนละลายเฉยๆนะคะ เป็นลาย My Melody นะคะ สิบ บาทเท่ากันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นกบหลอดดินสอนะคะ จะเป็นกบหลอดดินสอกากเพชรใสนะคะ นี่เป็นสีใสแล้วก็มีกากเพชรนะคะ อันนี้จะมีสีฟ้าแล้วก็มีสีชมพูอ่อนด้วยนะคะ เป็นสีพาสเทลหมดเลยนะคะ ราคา สิบ บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกบหลอดดินสอแบบมีที่เก็บนะคะ ก็อันนี้สะดวกมากๆนะคะ สามารถเก็บได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ในกระเป๋าดินสอได้นะคะ เพราะมันไซส์ค่อนข้างเล็กนะคะ เป็นไซส์พกพานะ อันนี้ สิบเก้า บาทนะคะ มีหลายลายหลายทรงให้เลือกด้วย ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูทุกแบบเลยนะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพไปนะ อันนี้เป็นชินามอนนี่จะเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายหมีภูทรงกระบอกนะคะ อันนี้เป็นลายแมวนะคะ ลายกุเดทามะนะคะ อันนี้เป็นลายชินามอนเหมือนเดิม แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนโดมแบบนี้ อันนี้จะมีที่ปิดด้านล่างด้วยนะคะ เป็นลายปอมๆนะคะ ลาย My Melody นะคะ อันนี้เป็นลายคิตตี้สีฟ้านะคะ อันนี้เป็นลาย My Melody เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเป็นลายคิตตี้สีชมพูนะคะ ลายลิลาคุมะนะ ก็เป็นลายปอมปอมปุรินนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอลายการ์ตูนมีที่เก็บนะคะ สะดวกมากๆ อันนี้แนะนำเลย แล้วก็แต่ละลายน่ารักมากนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบลายแบบไหนนะคะ ราคา สิบเก้า บาทเท่ากันหมดเลยค่ะ เซตไฮไลท์นะคะ สามสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งเซตจะได้สีแท่งนะคะ แล้วก็จะได้กล่องอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้สามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็อันนี้สามารถเอาขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ราคานะ สามสิบเก้า บาทนะคะ กรรไกรนะคะ กรรไกรนี้จะเหลือสองลายนะคะ กรรไกรนี้ราคา สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย สามารถซื้อคละกับกระดาษโน้ตตรงนี้ก็ได้นะคะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อย สามารถคละได้หมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นกรรไกรแบบมีที่ปิดนะคะ ไม่แทงกระเป๋านะ แล้วก็อันนี้ตัดดีนะคะ มีสองลายให้เลือกค่ะ สามสิบห้า บาท สามชิ้นหนึ่งร้อยนะ เซตตัวปั๊มนะคะ อันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะมีหมึกนะคะ แล้วก็จะมีตัวปั๊มลายตามนี้เลยนะคะ นี่อันนี้สามารถตกแต่งโน้ตได้นะคะ คุ้มมากนะคะ เพราะว่ามันใช้หมึกนะคะ ก็จะได้ไม่เปลืองนะคะ อันนี้ก็ราคานะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นตะกร้านี้นะคะ ก็จะเป็นแบบกระเป๋าดินสอกล่องดินสอหมดเลยนะคะ เริ่มที่แบบแรก สามสิบเก้า บาทนะคะ จะเป็นกระเป๋าดินสอไซส์เล็กอันนี้เลยนะคะ เป็นลายการ์ตูนนะคะ ลายซานิโอนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นสีใสแบบนี้นะคะ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ คุ้มมากนะคะ เป็นแบบบางๆแบบนี้ ก็จะมีเป็นลายชินนามอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายคิตตี้นะคะ มีลายกุเดทามะ ลายคิตตี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลายปอมปอมปูลินนะคะ อันนี้ สามสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเซตนะคะลิลักคุมะนะ ได้ทั้งเซตเลยนะคะ ได้ทั้งดินสอเหลานะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็ยางลบนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกล่องดินสอแบบทรงกระบอกนะคะ นี่จะเป็นเหมือนเหล็กนะคะ สามสิบเก้า บาทนะ เซตละ อันนี้คุ้มมากนะคะ แนะนำนะ ใครที่ชอบลิลักคุมะนะคะ สามสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกล่องดินสอสองชั้นนะคะ ก็จะมีกระจกให้ตรงนี้นะคะ นี่เป็นกระจกแล้วก็เปิดมานะคะ จะมีเป็นชั้นลอยขึ้นอีกหนึ่งชั้นด้วยนะคะ จุได้เยอะนะ อันนี้จะเป็นแบบกล่องนะคะ มีสองลายให้เลือกนะคะ มีเป็นลายลีลาคุมะ แล้วก็ลายนี้นะคะ มิกกี้เมาส์นะคะ สามสิบเก้า บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็แบบแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นซิปเดียวนะคะ อันนี้จะหนานะ ก็จะจุได้เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ลายแรกเป็นลายนี้ แล้วก็ลายต่อมานะคะ เป็นลายนี้หน้าหลังนะคะ นี่เป็นลาย My Melody อันนี้เป็นลายกุเรทามะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายคิตตี้นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋านะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าทรงกระบอกนะคะ เป็นไซส์เล็กนะคะ อันนี้ก็สามารถแบบถือได้สะดวกนะคะ ไม่กินพื้นที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ราคา สี่สิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ มีลายแรกเป็นลายนี้นะคะ ลายต่อมาเป็นลายโดนัทสีเขียวนะคะ แล้วก็มีลายมากระลอง อันนี้จะเป็นสีแบบชมพูเข้มนะคะ ราคานะ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะจะเป็นราคา เจ็ดสิบ บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะ อันนี้นะคะจะเป็นทรงนี้จะเป็นทรงแบบมนๆนะคะ แล้วก็ตรงที่จับนะจะมีเป็นเหมือนที่จับแบบนี้ให้ด้วยเป็นลายการ์ตูนนะคะ เป็นที่จับลายการ์ตูน อันนี้เป็นลายสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นใสนะคะ อันนี้เจ็ดสิบ บาทนะคะ มีลายชินนามอนกับลาย My Melody นะคะ ส่วนแบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกุเดทามะ อันนี้จะเป็นเหมือนหนังๆนะคะ ที่จับก็จะมีเป็นพวงกุญแจแบบนี้แถมให้นะคะ ต่อมานะคะอันนี้นะก็จะเป็นกระเป๋าดินสอใสเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นทรงกลมนะคะ ก็จะเป็นสีใสแบบนี้นะคะ ตัวที่จับนะจะมีเป็นเหมือนลายการ์ตูนที่จับแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกแบบเลยนะคะ นี่นะคะ ก็มีสามลายนะคะ มีลายนี้นะคะ แล้วก็ลาย My Melody อีกแบบนะคะ อันนี้เป็นลายปอมปอมปูลิน ราคา เจ็ดสิบ บาทเท่ากันหมดเลยนะคะ กระเป๋าดินสอผ้านะคะ อันนี้เป็นแบบกูเดทามะนะคะ ด้านหลังจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นซิปเดียวนะ เป็นลายผ้านะคะ อันนี้ราคา เจ็ดสิบ บาทเหมือนกันค่ะ กระเป๋าอันนี้นะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่มากนะคะ เป็นลาย My Melody นะคะ จุได้เยอะมากๆนะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าคาดนะคะ ก็สามารถเอามาคาดอกได้นะคะ อันนี้จะเป็นที่ติดนะคะแบบนี้ หรือว่าจะใส่เป็นกระเป๋าดินสอก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะสามารถคาดได้นะคะ หรือว่าใส่พวกโทรศัพท์เวลาออกไปข้างนอกประมาณนี้นะคะ มีสองลายให้เลือกนะคะ เจ็ดสิบ บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบรีวิวอัปเดตเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็ใครนะสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปแบบนะคะจากวิดีโอมาสั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะ ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะ ก็มีสี่ลายให้เลือกค่ะ ใครที่ไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็ทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากติดตามดูรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ ไอ จี y.squishy ค่ะ อันนี้เป็นแบบช่องทางการติดต่อนะ ใครมองเห็นเป็นนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ